เพราะว่าสมุดเล่มเก่าอย่างที่แปมบอก ตอนนี้คือเจอวิธีการรักษาแล้ว คือแต่ว่าวิ่งเลยหรือว่ารอแบบวิธีนั้นจะใช้ได้ไหมห้าสิบห้าสิบเดียวเองแล้ววิธีหนึงคือล้างให้จบเราต้องตัดสินใจแล้วล่ะเธอ
รอสักแป๊บ แน่นอนแหละ แต่ข้างบนก็ปลอดภัยดีนะจะจัดการให้แบบ
ทางเลือกที่หนึ่งก็คือการตกเมื่อไหร่ก็ปล่อยเชื้อไม่ใช่
ต้องมีอะไรคุมละมั้ง
การโรยยารักษาแต่ว่าทาง
อุ้ยฝนตก
เห็นไหมยังไม่ทันไรเลยฝนตกอีกแล้ว
ระวังนะ พวกมันเยอะมากในแถบนี้
ไปกลับบ้านกันดีกว่า
Let's go
พยายามไม่สู้แล้วกันหนีอย่างเดียว
โอเค
พยายามอย่าเข้าใกล้ป่าใยแมงมุมนะมันเยอะมากๆ
เออ ช่วยสร้างเรือได้ไหมอ๋อเดี๋ยวนั่งโลมาไปเหรอ
เออเดี๋ยวโลเขาว่าโลมาเร็วกว่าเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยก็เจอตัวอะไรไม่รู้ตัวประหลาด
มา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 ทำไมอ๋อเธอไม่มีรองเท้าเหรอ
โอ้ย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 อากาศ
เร็วรีบกลับเร็ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่ายไปไป
โอ้ย น่ากลัวจัง เดี๋ยวแถวนี้ไม่มีโลมาเร็ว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 
ป่านี้แหละระวัง
โอ้โหป่านี้ ยังไงก็ต้องผ่านละมั้ง
โอ้ยปิรันย่าโอ้โห
ไหวไหมไหวไหม
โอ้โห
โหคิดผิดมั้งเนี่ยเข้าป่าเนี้ย
ใช่ เอางี้ให้แปมช่วยได้ไหมเฮ้ยเขาเจอเธอแล้วเธอไปเลยวิ่งไปเลย
ชิปละชิปละชิปละ เธอมันไม่ใช่มีแค่ตัวนี้ว่ะมันมีตัวอื่นด้วย
เธอเห็นเขา อ้า อ้าฮะอ้าฮะ
โอ้ถ้าติด ถ้าติดใจมุมนี่ซวยเลยนะ
งั้นออกจากป่านี้ก่อนอ้าฮะ
โอ โอเคโอเค
ไปไป
ไปลงนรกสเตอร์ตีลักจะจะลงโตเตอ
ฉันจะลงโทษเธอ
ลงน้ำ
ไป let's go
ลงน้ำหาปลาโลมากัน
มีโลมาข้างหน้ามีโลมา
ไหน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 
นี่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 
น้องโลมา
สู้สู้
น้องโลมามาแล้ววู้ฮู้
โลมา เฮ้ยโลมา
<laughs> ทุกครั้งที่มานี่มันทุกครั้งเลยอ่ะวู้ฮู้
โลมาไม่มันตัวเขาเลยอ่ะ
มาเถอะเร็ว
โลมาหนีนางโล้น
ฮะ
อ๋อ
<laughs> เร็ว ก็ว่าจะกลับบ้านไวก็เพราะน้องปลาโลมานั่นแหละ
ตายแล้วเปลี่ยนยาเต็มเลย
เวส
แย่แล้ว
หาปลาโลมาไม่เจอเลยเหรอ
โอ้
What?
ทำไงดี โอ้ย โอ้ยขึ้นบกแป๊บนึง
เธอเขาว่าเธอว่ายผิดที่แล้วล่ะ
แป๊บนึง
ปกติมันต้องเจอแล้วมันมาไม่ไกลเลย เนี่ยเวลาหลงทีไรชอบหายทุกทีเลยชอบไปทางไหนก็ไม่รู้เออ
นางโล้นไปผิดฝั่ง
ทุกทีเลยอ่ะ
ตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่ๆทำไงดี แปมช่วยด้วยแปมช่วยด้วย
บอกอยู่ว่ากลับบ้านเซาท์เวสพยายามดูทิศทางด้วยดิ
เขาโดนปิรันย่ากัด
ไปทาง เอ็กซ์ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด วาย หกสิบเจ็ด แซด หก หก ศูนย์ หก สี่
แปมบอกพิกัดไปไปไม่ถูกหรอกต้องบอกเป็นทิศ
โอ
เซาท์เวส
้ยเอาขอพักก่อนแล้วกันปิรันย่ามันตอดอ่ะ
มันเยอะนะโล้น
อาหารจะหมดแล้ว อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไปช่วยไม่ได้อ่ะ แบบมัน มันแบบจะหายก็ไปไหนก็ไม่รู้ บอกไม่รู้จะช่วยยังไงฮะ เผลอแป๊บเดี๋ยวหายแล้ว สุดยอดจริงๆ
ฉันว่าคุณมาหานางล้วนดีกว่า เอ็กซ์ เจ็ด หนึ่ง หก ห้า สอง วาย หกห้า แซด หก หก ศูนย์ หก แปด
เจ็ดหนึ่งหกห้าสองเอ้าเลยแล้วดิ
ซ้ายมือ
เขาว่ามีทางเดียวนะ เธอกลับบ้านแล้วไปทำชุดไหมเขาแล้วก็กลับมา
โอ้โห มันไม่ใช่ใกล้ๆนะเว้ย
เห็นบล็อกต่อต่อไหม
มันไม่ใช่ใกล้ๆนะเว้ย มันโคตรจะไกลเลยอะ
อุ้มได้ไหมอ่ะ อุ้มไม่ได้
จะมืดแล้วด้วย ซอมบี้ตัวนี้ตีทีเดียวโล่พังเลยอ่ะ เนี่ย แล้วตีแล้วก็หนีด้วยนะ มาได้ปะ มา ไม่มีชุดหรอ
ไม่มีแล้ว
มามา มาก่อน มาก่อน
เหมือนมาปั่นป่วน
อืม ตีทีเดียวโล่ โล่ โล่แตกเลย ขึ้นมานะ ไปยัง ขึ้นยัง
ไป
ปัญหาตอนนี้คือถ้าปลาปิรันย่าไล่อ่ะ แย่แน่ๆ เอาแล้ว เอาแล้ว ปลาปิรันย่ามองหน้าแล้ว เอาแล้ว เริ่มจากหนึ่ง สักพักสี่แล้วตอนนี้ เอาแล้ว
ตีให้เดี๋ยวตีให้
วัดดวงกันแล้ว
โดนกัดซะยับเลยฉันไม่รู้จะช่วยยังไงมีแค่หมวก
ป่านนี้นี่แบบว่าเย็นหมดแล้วมั้งเนี่ย เอาละ ตอนนี้ได้แต่ดูว่าเราจะถึงบ้านอย่างปลอดภัยหรือไม่นะ
ตีได้ ตีได้
หวังว่าข้างหน้านี้จะมีบกให้เราพัก
เฮ้ยตีได้ ตีได้ เขาตีได้
ใช่เหรอโอเคโอเค
ขับเรื่อยๆเลย
ตี เออ ดีดีดีตีไป ตีไป คือตอนนี้เราไม่สามารถเลี้ยวเรือได้เว้ย ถ้าเลี้ยวแม้แต่แอะเดียวอะ เราเตรียมตัวโดนปลาปิรันย่าลุมล้อมได้เลย ตอนนี้หวังอย่างเดียวว่าให้แม่น้ำเส้นเนี้ยมันไปถึงบ้านเรา เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปบนบกเนี่ย หุย
มันงับตูดเขาหลายรอบแล้วเนี่ย
หุย เมื่อกี้ชนปลาปิรันย่าไปทีนึง
เป็นไง
หุย ทำไมเจ็บ โดนอะไรวะ
เออโอ้ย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 ธนู ธนู
พิษ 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 เดี๋ยว
เออโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
จะตาย จะตายโอ้โห
โอ้โห
เหลือ เหลือสามหัวใจ
ติ๊กแจ๊ก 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 โอ้โห
โอ้ย
ไอ้นี่ trident trident
โอ้โห หนังชีวิตสุดๆ
ยากแหละ
โอ้โห สวยแล้ว ข้างหน้ามีแต่เกาะ มีแต่เกาะ
โอ้
ซ้าย
ย
เธอ เตรียมวิ่งขึ้นนะ วิ่งขึ้นนะไวๆนะ
อ่า
ไป ไป
โอ้ย
ไปเร็ว
โอ้ย
มาได้ไหม มาเร็ว มาเร็ว
โดดได้แค่หยองหยองอ่ะ
มาเร็ว เร็วเร็วโดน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 มาเร็วเร็วอย่าไปอย่าขึ้นไปบนนั้นนะ ปึ๊บไปเร็ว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 
ฮึบไปเร็ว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 
ระเบิดระเบิด
ไปไป
ขึ้นมาแล้วเหรอ
โอ้โห
นึกว่าเธอเป็นซอมบี้ โอเคโอเคเออเดี๋ยวเราขึ้นบ้านตรงนี้นะแล้วต่อบล็อกสูงนะ
พักก่อนก่อน
ไปไปไป
โอ้ติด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 โอ้ย
ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อก
โอ้ยลุ้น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 โอ้ยโอ้ยเกือบโดนกำลังสีเมื่อกี้
กำลังสี
ไม่เห็นอ่ะ
เออ เอ่อทางกลับรู้สึกว่าเราต้องผ่านกัมมันตรังสีตรงนี้ไปอ่ะแล้วเราก็น่าจะออกเรือได้ต่อ
ไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้อ่ะเข้ามานี่
เธอมีบล็อกเยอะเหรอ
แล้วก็โดดลงน้ำนี่นะแล้วก็ว่ายตามน้ำไปนะเพื่อไปออกบ่อน้ำใหญ่โอเคปะ สามสองสี่ไป ไปลูก
ดุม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 
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยไปต่อ
เธอว่ายทำไมอ่ะเขามีเรือตั้งสามอัน
ว่ายอะไรล่ะพายเรือ
ก็มันต้องทัดมันต้องตีเรือทิ้งอยู่ดีอ่ะก็เลยว่าย
เขามีตั้งสามอันเขาทับพามาเผื่อ
ก็เผื่อไว้เร็วมามายังมายัง ไปนะไปนะไปขึ้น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 เรือจะออกแล้วปูน เอาละเตรียมตีปลาปิรันย่าต่อเลย
เมื่อยมืออีกแล้ว
เซาเวสถูกต้องแล้ว
จะเป็นจะตายอยู่กับเป็ด
ไปเธอขึ้นนะขึ้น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 
ว้าวเออ
my god โอ้ my god เราต้องวิ่งอ่ะโอ้โหปลอดไม่ปลอดภัยแน่เลยอ่ะ เธอได้มาเธอได้มานะ พยายามล็อกหลบซอมบี้มาได้ไหมมาได้ไหม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห ไม่น่ารอดมาแปมดูทรงแล้วอ่ะ
แบบเธอเลเวลร้อยเขาเลเวลหนึ่งอ่ะแบบ noob เลย
ไปอ้อมเกาะไปอ้อมเกาะ
ทำไมวิ่งไม่ได้อ่ะ
ไม่มีของไงไม่มีรองเท้าไม่มีชุดไง
โอ้โหพอไม่มีชุดปุ๊บ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นมา
ดูหนมแนมทันที
เราต้องอ้อมเกาะไปแล้วหลังนั้นน่ะมีวิธีเดียวไปวิ่งบนบกไม่น่าปลอดภัยอ่ะ เพราะว่า อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี ของการกลับบ้านก็ได้นะ <laughs> เอางี้แล้วกันระหว่างเนี้ยเรามานั่งคิดกันไหมว่าเราจะเอายังไงกันต่อดีหลังจากนี้เราจะล้างโลกไปทีเดียวเลยไหมหรือว่าเราจะหายารักษาแต่เส้นทาง
พระเอกจะทิ้งนางเอกตายเลยไหม
เธอลองคิดดูนะถ้าเราล้างโลกก็คือเราไม่ก็คือจบ ถูกป่ะแต่ถ้าเรามีเฮลิคอปเตอร์มันก็พอยังมีหนทางอยู่ที่เราจะรอด
คือเอาง่ายๆว่าเส้นทางของการจบสิ่งเนี้ย การล้างโลกคือง่ายกว่าง่ายกว่ามากๆพูดแค่นี้ดีกว่าแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถตัดสินใจแทนคนอื่นได้คนที่ยังเหลือรอดอยู่ นอกจากพวกเราอย่างเงี้ย
ใช่เรายังไม่เจอใครเลยอยู่ๆไปล้างโลกก็ล้างคนด้วยเหรอตายเลย
แต่มันก็จบไงเราก็ไม่ต้องมาเหนื่อยอย่างนี้ต่อไปไง ตันมะเนี่ย โอ้
เดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านฉันก็อยากรู้รายละเอียด
ยังไงดีอ่ะมันตันแล้วอ่ะมันตันแล้วอ่ะอ่ะลงก่อน มีบล็อกต่อไหมเฮ้ยนี่มันที่ที่เก่าเรานะน่ะอันนั้นน่ะ
ได้เหรอ มีทาง
ที่เก่าที่เราเคยมาแคมป์เฮ้ยเราวนกลับมาที่เดิม
ฮะ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ ตามมาตามมาตามมา เนี่ยเราน่าจะข้ามไปบ่อน้ำตรงนี้ได้แล้วเพื่อขับเรือไปต่อได้ตรงเนี้ย ตามมานะเฮ้ย
มันวิ่งช้าแบบช้าเลยอ่ะ
บล็อกไม่ถึงอ่ะบล็อกต่อไม่ถึงอ่ะมีบล็อกปะ
มียี่สิบ
ต้องต่อไปเข้าแม่น้ำตรงนั้น
สงสัยกินเยอะ
แม่น้ำตรงนั้นนะเธอเร็ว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 โอ้โห อะไรเนี่ยทำไมไม่ต่อเอง
เอาขอโทษ
โอ้ my god โอ้ยตายตายตาย มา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  เต็มตัวนะจื้อปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บชึบขึ้นเรือปั๊บปึ๊บวิ่งต่อไป
โอ้โอ้ยโอ้ยแสบก้นโอ้ยโอ้ย
กำมันมันเป็นกำมันแสบก้น เอาตุ่มไปจุ่มกำมันมาเหรอ
อืมอาหารเกลืออยู่เจ็ดก้อนเนี่ย
เหลือเหลือเก้า
เฮ้เฮ้อึงเดจะอึง
โอ้โหคือเราริบหรี่มากเดี๋ยวนะนี่เรา
ฉันว่าล้างโลกไปเลยดีกว่านิวเคลียร์อยู่ไหน ไม่ไหวแล้ว
เหมือนเราจะอ้อมอีกแล้วอะ
แค่กลับบ้านก็เหนื่อยแล้วอะ
ฉันว่าเธอไม่ได้ล้างโลกหรอกฉันว่าตายก่อน
เพิ่ม มา อาหารหมดละ
อย่าไปโดนน้ำรังสี
อาหารแบบคือเกลี้ยงแล้ว
กินเนื้อซอมบี้แล้วเนี่ย
มีเนื้อซอมบี้ด้วยเหรอเฮ้ยมีว่ะ โอ้ยแสงสว่างขอร้องล่ะ ช่วยหน่อย
เธอปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป
เธอเขาขี้เกียจกลับมาช่วยเธออีกนะเว้ยมันไกลมากเลยนะมันไม่ใช่ใกล้
แล้วอ่ะ
ก็ไม่มีทั้งคู่แหละทนทนไปนางโลนฉันว่าตายเอ้ยไหว
เหมือนบ่อน้ำเดิมไงก็ไม่รู้อ่ะ มันก็ต้องเอาบล็อกคุมเต็งไปก่อนนะอาหารไม่มีแล้ว อ่ะ เส้นทางที่ต้องไปต่อก็มีแต่กำมันอะ ดูทรงไม่น่ารอดแล้ววะฉันว่านะ เราอะคงไม่รอดไปหายารักษาหรอกเอาจริงนะตายอยู่ที่นี่แหละ ดูจากทรงแล้วอะ เราคงไม่มีชีวิตรอดกลับไปรักษาแล้วล่ะจบแบบละครไทยเลยไหม
อย่าท้อสิคะยังเหลือนางโลนให้ดูแล
โอ้ดูแลตัวเองยังไม่ไหวเลยแบบเอ้ย เอางี้ไหมเรามีคำว่าละครไทยอยู่
นางโล้นหวังพึ่งคุณอยู่
เพียงแค่นั้นก็เข้าซีซั่นสองแล้ว <laughs> เหนื่อยใจ จะเอายังไงต่อดีวะเนี่ย เส้นทางมันเป็นกำมันล้วนๆเลยอ่ะ โอ้ย หรือว่าเราจะจบชีวิตอยู่แค่ตรงนี้ หรือว่านี่จะเป็นจุดจบของเรื่องนี้
คุณสู้มาจะสามร้อยวันแล้วคุณจะมาตายเพราะกำมันไม่ได้
ตัดพ้อสุด
มัน มันพูดยังไงอ่ะ เราสาเตรียมตัวมา เราก็ว่าเราเตรียมตัวมาดีแล้วนะ เจอแบบนี้แล้วมันก็ท้ออ่ะ จะถึงบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
ๆหรือเขาจะขุดดินกลับบ้านดี
โอ้เธอไม่รอดหรอกในเหมืองอ่ะ เดี๋ยวเธอก็รอดูเลยมันจะมาเป็นขบวนเลยอ่ะ
คุณอย่าท้อสิมันคืออาร์มชั่ววูบของคุณหลังจากนี้คุณจะแข็ง
ฮะ อาร์มชั่ววูบ
และแกร่งขึ้น
สามร้อยวัน สองร้อยกว่าวันนี่ยังไม่เก่งนะแปม เก่งเท่าไหร่ทุกอย่างมันก็สิ้นมาลายหมดอ่ะ ไม่ว่าเราจะแข็งแกร่งแค่ไหนสุดท้ายมันก็มีสิ่งที่มาแก้ไขเราอยู่ดีอ่ะ มันท้อใจนะ เดี๋ยวพอครบสามร้อยวันเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกเนี่ย บล็อกที่ใช้จะโดนทุบอีกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย แล้วถ้าโดนทุบปุ๊บเราจะใช้บล็อกได้อีกเหรอ
ขากลับลำบากกว่า
ใช่ อาหารก็หมด บล็อกก็หมด ปัญหาคือถ้าชุดไม่แตกอ่ะ มันยังไปต่อได้ไง แต่นี่ชุดมันแตกอีกอ่ะ โอ้โห
ชุดเธอแตกเหรอ
ฉันก็หมดไม่รู้จะช่วยยังไง
ชุดเธอไง กลายเป็นชุดแตกอีก หนักกว่าเดิมเลยทีเนี้ย ทุกอย่างเกลี้ยงไปหมดเลย
คุณจะกลับมาช่วยนางโล้นยังไง
ปล่อยตายเลย
ก็ดีเหมือนกัน
โอเค
<laughs> หยอกหยอก ก็ต้อง ก็วิธีเดียวแหละ ก็คือเอาชุดมาด้วย แล้วก็รอบนี้ก็เตรียมบล็อกมาให้พออะ เพราะว่ามันไม่มีวิธีอื่นแล้วไง
มันไม่มีประตูไปที่ไหนก็ได้หรืออะไรแบบนั้นหรอคะ
เออ ประตูนรกก็มัน มัน มัน มันอันตรายเกินอ่ะ เฮ้ยแต่ประตูนรกอาจจะได้นะเนี่ย
ดูหนังมากนะ
ถ้าเราลองคำนวณแล้ว เดี๋ยวต้องคำนวณจากพิกัดที่ บี อยู่อ่ะ เราก็เปิดประตูจากนรกได้ เพราะว่ามันหารแปดอ่ะ หนึ่งบล็อกในนรกเท่ากับแปดบล็อกในโลกจริง มันน่าจะง่ายกว่า
ใช่ใช่
แล้วมันอาจจะใกล้ประตูนรกเราก็ได้นะ เฮ้ย อันนี้ไอเดียดีแปม โอ้โห โอ้โห กับ โอ้โห แบบ ตอนนี้คือมาเลยอ่ะ มาเลย ตอนนี้มาเลย
ฉันนึกถึงโดเรมอนพอดี
อ๋อ อันนี้ก็ดูโดเรมอนเหมือนกันเหรอ ฉันชอบมากนะ ตอนที่โดเรมอนตบหัวโนบิตะ โอ้โห โคตรสนุกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูฉันชอบมากเจ้านายชอบดู
อ๋อจริงเหรอ โอ้ ตอนโดเรมอนตบหัวโนบิตะเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ย ตอนพิเศษ อันนี้ตอนพิเศษ
โดเรมอนตอนไหนก็ตกหัว
โดเรมอนแบบเถื่อน
มันมากฉากนั้น
ๆมันมากด้วย
ดูเรื่องไหนเนี่ย ดูภาคนรกเหรอ
เฮ้ย แต่เราก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ
ฉันเหลือสปีดอยู่หนึ่งอัน
เออ ได้แปม มันใกล้ถึงบ้านแล้วนะแปม ใช่ไหม หกหมื่นเก้าพัน อีกประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันกว่าๆ หนึ่งพันเก้าร้อยบล็อก โอ้ ก็ไม่ใกล้นี่หว่า อีกประมาณ หนึ่งพัน กว่าบล็อกอะ หนึ่งพันเก้าร้อยบล็อกประมาณเนี้ย วันเดือนปีเกิดปุ๊บวิ่งวิ่ง ไปแล้วแปมจังหวะนี้ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ฮึบ ฮึบฮึบอือนั่นนั่นนั่นว้าวว้าวยังก็เล่นรถแข่งเลย อันนี้แปมกดให้แล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอ้แล้วทางไม่เรียบด้วยโอ้ my god เหมือนยาจะหมดฤทธิ์หรือเปล่า ยัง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  ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เฮ้ยเหมือนจะเห็นแล้วป่ะเหมือนจะเห็นบ้านแล้วป่ะ ไม่ใช่ด้วยเถิด บ้านถึงบ้านแล้ว บ้านนี้ที่แสนหวานโตะตึงตึง
วูฮู
เธออย่าเพิ่งมาพร่ำเพ้อและภาวนา
เอาจริงนะ ถ้าเรากินยา
เขาจะตายเหล่ไม่ตายเหล่
วูฮู
ถ้าเรากินยากัมมันตรังสีเข้าไปนะเราคงไม่ต้องใช้เวลาเดินทางนานแล้วก็คงไม่ต้องใช้เวลากลับบ้านนานด้วย
วูฮูปล่อยโลนแห้งไปเลย
<laughs> เอาละทีนี้ต้องทำชุดให้เธอใหม่หมดเลยใช่ไหม
ถูก
โอ้ my god
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรเหรอ
ไอช่างบล็อกคุณมันขยับ
ฮะ อะไรขยับนะ
มีซอมบี้มาใกล้ๆแล้วมันเปิดออก
ใช่เหรอ ช้างบล็อกอันใหญ่อะเหรอ
ใช่ใช่
ไหนอะ เดี๋ยวก่อนแล้วกันไปช่วย <laughs> ไปช่วยบีก่อน เฮ้เจ๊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 บึ้ม หวังว่าข้างในนรกเราจะปลอดภัยเด้
เทียบไหม
โอ้โหสวยแล้วแปมเฮ้ยไม่สวยไม่สวยมีไฟแช็ก เข้ามาแล้วระเบิดเลยอ่ะโอ้ my god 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 โอ้
อีกแล้ว
my god มันน่าเกลียดไปพี่น้องครับ เข้ามาก็บึ้มเลยน่าเกลียดเกิน เราตามตรงป้ามันไม่ควรมาเกิดในนี้หรือเปล่าครับพี่น้องครับ พี่น้องคิดเหมือนผมไหมครับ
นรกมันเกิดได้ทุกที่อาจถึงปากไฟก็เกิด
น่าเกลียดเกินครับ ดีนะพกไฟแช็กมาด้วย
ถ้าไม่พกไฟแช็กมานี่จะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ นางโล้นต้องมาช่วยคุณแทน
ใช่ แล้วเราก็จะปิดซีรีส์นี้เลย <laughs> โอเค อ่าพิกัดที่บีบอกมาตอนนี้ในนรกเรามัน เดี๋ยวคำนวณก่อนนะมันต้องหารแปดใช่ไหมแปม อืม ต้องไปเส้นนี้ประมาณสองร้อยบล็อก
ไม่ไกลมากแต่ก็ลำบากอยู่เพราะซอมบี้เพียบ
ไงดีอะคิดว่าไงดีเดี๋ยวเราจะไปข้างนอกดี เตรียมบล็อกก่อน
ขากลับที่นางโล้นมานี่ยากอยู่นะคะ เพราะมีลาวาด้วย
เออว่ะ มันติดลาวาไปปกติเหอะ งั้นอะ ถ้ามันใกล้กว่านี้มันก็โอเคไงแต่นี้มันต้องเดินผ่านลาวาอันตรายแน่ๆ เอาตรงไหมแปมแค่ช่วยกันเนี่ยแค่กลับบ้านเนี่ยเกือบสองชั่วโมงแล้วนะ
งั้นก็ปล่อยให้โลนสร้างบ้านตรงนั้นเลย
มันหนา
ไม่เอา
ว
อยากกลับบ้าน อี พี นี้ก็แบบว่า
นี่ยังไม่เห็นทางที่ตัวเองทำไว้เลยรู้ป่ะ
อี พี นี้ค่อนข้างดราม่านิดนึง
แทนที่จะเป็น อี พี ที่แบบปรึกษากันว่าเฮ้ยเราจะยังไงต่อ ช่วยกันเกือบสองชั่วโมงแล้วเนี่ย ถึงแล้วปากเขียวเอาละ ทำไมไม่มาวางน้ำแบบนี้ ได้เวลา เดินทางกันตัว
ในที่สุด
ในที่สุดเราก็ถึงปากเขียวสักที
โอ้โห
เฮ้ยไปเอามาจากไหนอะ เออ ใส่ชุดเลย โอ้ย ในที่สุดก็มาถึง มาเหอะมาเลยตามมา ไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้านแล้ว เราน่าจะกลับบ้านได้กันอย่างปลอดภัยแล้ว
โอ้โห
ใกล้จะสามร้อยวันแล้วหลังจากนี้จะต้องเจอกับอะไรอีก
บึ้มไปเลยไหมท้อแล้ว
มันจะเลิกวิวัฒนาการไหมแปมแปมมึงอยู่ไหม
มีคนพยายามเข้าใช้งานฉันอีกแล้ว
โอ้ยใครกันวะเนี่ย
วิ่งไม่ออก
อยาก อยากแฮกมันคืนบ้างอ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างอะได้ได้ยังอ่ะแก้ไขได้ไหมอ่ะ
ทำไมฉันถึงวิ่งไม่ออก
งั้นฉันกดวิ่งให้นางโล้นก่อนนะ
อือฮะกดเลย วิ่งเงี้ย <laughs> ผมว่าแล้วต้องโดนเบียด นี่แล้วก็โดดหลบ <laughs> วิ่งเร็วจัด โอ้โหหายเลยอะหายไปเลยอะ
จะถึงอยู่แล้วมั้งเนี่ย
คุณเอาด้วยไหม
อืมเอาด้วยก็ได้
โอ้โหเธอต้องนำเขาแน่เลยเขาหมดละ
ว้าวยี่ฮี
เดินได้อย่างเดียวไม่เข้าใจเหมือนกัน
อย่างมันอันเนี้ยเธอดูเขาต่อบล็อกมาไกลแค่ไหนอะเส้นทางนี้แหละที่เขาต่อมา
เจ๋งมาก
นี่แหละนี่ต้องวิ่งตรงยาวเลย
แย่ละวิ่งไม่เหลือแล้วนะ
ก็โดดเอาเดินโดดเอา เขากลับมาเอ้ยเธอเห็นบล็อกบล็อกปะ เธอว่ายตามน้ำมาแล้วเธอเห็นบล็อกบล็อกเส้นเลือดเราปะ
ว่ายตามน้ำเหรอ
วิ่งตรงตามทางมาเรื่อยๆอะ
เส้นเลือดไหนนี่ เจอบ้านเหลืองแล้ว น่าจะข้างบนนี้ ถึงบ้านแล้วเหรอ
ยังอยู่รออยู่ตรงเส้นน่ะ
ล้นไปทางใต้ดิน
อ๋อบ้านเก่า
ตอนนี้ล้นอยู่บ้านเก่า
มันก็เจอกันบ้านเลย
นี่
ถึงบ้านละ
จะถึงไวกว่าอีกอะ
เออ อยากแบบจัดแจงบ้านใหม่เลยอะอยากแบบทำระบบเอาไว้ให้เราใช้งานได้ง่ายอะแบบ
เอ๊ะ
เออแปมแล้วเรื่องที่ว่าโดนเจาะอะไรเนี่ยเป็นไงบ้างเฮ้ย เฮ้ยเห็นแล้วแบบที่แปมบอกจริงด้วยเนี่ยมันมันมันขยายได้ตอนซอมบี้มา
เออ
นั่นแหละฉันตกใจ
ขยายแล้วไงต่อก็ไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรเลย เราจะทำเราจะขุดมันออกมายังไงอะ
คุณต้องวิจัยมัน
เราจะขุดมันออกมายังไงยังไม่รู้เลยแบบ เราจะขุดยังไงเนี่ยทีนี้ขุดให้มันร่วงลงไปเหรอ ลองไหม
กดย่องแล้วใช้มือขวาเปล่า
เออ โอเค ขอบคุณมากแปม ทดลองสิ เฮ้ยมันขังเหรอ มันขังแปม เฮ้ย
เอกคือ
เดี๋ยวนะ ถ้าเราเอามาขังซอมบี้ล่ะ เอ๋ลองดิมันจะขังได้กี่ตัววะเนี่ย
หรือขังคุณ
ไม่ได้ ลองดิลองดิ เฮ้ยนี่นี่มาแล้วแล้ว โดนแล้ว อะ ได้แค่ตัวเดียว ไม่มีประโยชน์เลยเอาไปใช้ทำประโยชน์อะไรได้เนี่ยแปมทำไหม
คิดอีกมุมขังเราเปล่า
ขังเราไม่ได้เราลองเข้าไปแล้วมันไม่มันไม่นั่นเราไง เข้าใจปะเนี่ยปุ๊บเราเข้าไปไม่ได้เห็นปะ มันจะจับอะไรน่าจะเป็น
ลองมันเปิดกันการโดนโจมตี
มันน่าจะเปิดเพื่อที่จะจับพวกสัตว์สิ่งมีชีวิตมั้งยกเว้นมนุษย์แหละมั้งก็ดีนะเอาไว้จับอะไรสักอย่างถ้าอยากจะวิจัยอะไรเงี้ย
ไม่รู้แหะต้องวิจัยดู
ใช่ต้องวิจัยดู
เนี่ยฉันโดนอีกแล้ว
มันเป็นยังไงอะแปม
ระบบขึ้นเตือนว่ามีบุคคลภายนอกพยายามยามเข้าถึงฉัน
เอ้าแล้วแล้วทำไงอะแก้ไขไม่ได้เลยเหรอ
เหมือนว่าเขาจะอยู่ที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์
เครื่องเซิร์ฟเวอร์ด้วยเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ที่ไหนอะถ้ามีเครื่องเซิร์ฟเวอร์งั้นก็
รู้สึกเหมือนฉันกำลังโดนเจาะระบบ
เอาอีกแล้วเหรองั้นงั้นบอกพิกัดเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาได้ไหมเผื่อช่วยได้นะ
ฉันไม่รู้พิกัดตัวเครื่อง
แล้วทำยังไงอะให้ทำไงต่ออะ
ฉันไม่รู้เลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ คุณลองอ่านสมุดหน่อย
ให้อ่านท่อนไหนอะ
ฉันอยากฟังโดยรวม เผื่อมีอะไรทิ้งไว้
ยิงนิวเคลียร์ล้างโลก ทุกคนเริ่มนับจากศูนย์สองตามหายารักษา
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่าการติดต่อนิวเคลียร์ได้ต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ไหมอาจถึงจะติดต่อกับดาวเทียมได้พวกเธอคิดเหมือนฉันไหมคะ
ใช่มันต้องมีสื่อกลางอ่ะมันถึงจะติดต่อได้
แล้วมันอยู่ที่ไหน
โอ้โหไม่รู้เลยในหนังสือไม่ได้เขียนอะไรนอกจากนี้แล้วอ่ะบอกแค่เป็นว่ามีงั้นแปลว่าต้องค้นหาเหรออืมไม่มีอะไรแล้วแบบมีแค่บอกวิธีการเฉย
ห้องแลบลับที่ไหนนะมีเขียนเพิ่มไหม
ห้องแลบลับเขียนเอาไว้แค่ว่าอยู่ในป่าแห่งความมืดสักจุดหนึ่งอ่ะงั้นแปลว่าเราต้องค้นหาใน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 ป่าแห่งความมืดเหรอน่าจะใช่งั้นอ่ะ
แล้วจุดตรงที่เราเจอเลือดสีเขียวนั่นป่าแห่งความมืดนะคะ
ใช่แต่ว่าค้นหมดแล้วนะมันไม่มีอะไรแล้วนี่
แปลว่าอาจจะมีห้องลับ
ห้องลับเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวนะทางลงไง
ทางลง
ทางลงที่มันตันอาจำได้ไหมคะ
จำได้แต่มันตันแล้วไม่ใช่หรอ
ห้องลับแปลว่ามันต้องลับไง
มันต้องลับใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้นเราต้องกลับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะโอ้ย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 คันหู
เมื่ออะไรอ่ะฮัลโหล
แปม
ฮัลโหล
แปม